อะไรนะ ไม่มี Robux ให้เติมเหรอ งั้นนี่เลย AlasKan Top Up เกมออนไลน์ ร้านรับเติม Robux โลแท้ ใช้ ID Pass ในการเติมเองกับมือไม่ผ่านร้านใดๆได้มี rate Robux มากมายให้เติม โลแท้ราคาถูกสุดคุ้ม ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับคำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคาย และเนื้อหาที่หยาบโลน ใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ อีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะ มึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับ แม่พวกคุณแม่งหล่อจริงๆ เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับ อยู่รายการ CatBoxTV อยู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Kaiju Arisen กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาห้าวตีนกันเหมือนเดิมนะ แต่ห้าวตีนคราวนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือ มีคนขอว่าพี่เล่นพวกหุ่นให้หน่อยนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแบบพวกหุ่นทั้งหมดเลยนะ1คิว1หุ่นนั่นแหละนะ แล้วส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยกลับไปจุลศิษย์บ็อกกี้กันเหมือนเดิมนะโอเคไปเอาหุ่นตัวนี้ก่อนเลยนี่คือโนวาฟ้า หนึ่งหุ่นต่อหนึ่งศพมาดูซิใครจะได้เป็นเหยื่อของเราไปเราดูดีกว่าเฮ้ยเหี้ยระเบิดบนภูเขาไฟ ไม่โดนว่ะเฮ้ยมานี่ไปไหน โอ๊ยอะไรไม่ให้จับไม่ให้จับตัวนี้จับไม่ได้ครับ ไม่โดนนะ ไม่โดนนะจ๊ะน้องบ่าว หมัดโชกหมัดโชก อุ๊ยเฮ้ย โดนเสือกเหรอ มาดิ ทุบแม่งเลย ชิบหายแล้วกูโดนลุม ไม่เป็นไรเราเอาตัวที่เราตอดไว้ดีกว่า โอ้ยเชี่ยเอ้ยแม่ง เอ้ย มึงเจ้าใช่ปะถ้ามึงเจ้าก็เข้ามาไอสัตว์มา คุยแล้วมาดิ ไปแวกันไป คุยแล้วไม่ ให้ครับ อะไร ทำเหี้ยอะไรแล้ว อ้าวมึงทำเพื่อนมึงนะ ทำเพื่อนมึงนะมึงทำเพื่อนมึงนะ โอ้ยเชี่ยไม่เป็นไร ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ เอา โอ้กดผิด ไม่เป็นไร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  เชิญ ดื่มด่ำให้อร่อยนะไอสัตว์ ดื่มด่ำให้มันอร่อยนะไอสัตว์ หมัดโชกไอเหี้ยไม่ต้องใช้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ตายกูตาย ที่มันกะจะเอาเพื่อนมันไปด้วย กูไวกว่าไอสัตว์โทษที เผาไหม้ในนรกไปซ้ำมึงอ่ะมันจะ burn damage เราอยู่ห่างๆไว้ดีกว่า เฮ้ย ปิงไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เป็นไรอยู่ห่างมันไว้ก็พอรอหมอกมันหมด โดนกูไอ้สัตว์ เอ้ยเหี้ยแม่ง3ตัวมันก็ตายเหมือนกันถือว่า1ศพแล้วกันหุ่นยนต์ตัวต่อไป kiryu ดิ โอ้โหแล้วอยู่เป็นกลุ่มอย่างนี้ไอ้เหี้ยกูต่อยไปตัวหนึ่งแม่งลุมกู5ตัวแน่นอนไอ้พวกเชี่ยนี่แม่งใช้กลยุทธ์แบบหมาป่าตีหมาตัวหนึ่งหมาอีก5ตัวจะมาลุมมึงลองเสี่ยงดวงกันดีกว่ามาเอาที่นี่ก่อนเลยมา ดูซิตัวอื่นจะทำอะไรเราปะ ไม่ทำว่ะโอเคตัวอื่นไม่ทำทางสะดวกกูละไอ้เหี้ย โดนไง เฉย โอ๊ยเชี่ยไม่ทัน ไม่น่าเชื่อว่าตัวโจมตีช้าเราจะโจมตีไม่ทัน สบายสบายชิวๆพวกน้อง เฮ้ยแทงไม่ถึงว่ะ อะไร โอ๊ยเชี่ยไม่ทันอีกอะ โอเคตรงไปทางนั้นนะพี่ เชื่อมันหลบทัน อ้าวเสร็จกูดีอย่างเงี้ย ฟาดหางให้ใครฟาดหางให้ใครฟาดหางให้ใคร เฮ้ย ไม่ให้ไม่ให้ครับไม่ให้ไม่ให้ นะอันนี้สงวนสิทธิ์เลย อย่า อะไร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 เฮ้ย ไม่เป็นไร โอ๊ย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  อ๋อเหี้ยโจมตีก็ไม่ถึงอีก เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดชิบหายละ งานหยาบเอ้ยกดผิดไอ้เหี้ยเอ้ยไปชินกับปุ่ม2มาไอ้เหี้ยมึงกับกูไปด้วยกันเธอกับฉันเราไปด้วยกันตามฝันซุกเกาะแคนดี้โอ้โหไม่ถึงอีกไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหเกาะแตกพอดีโอ้โหเหี้ยแม่งทุกอย่างเป็นใจให้มันหมดเลยว่ะแต่ไม่ตลอดไปหรอกไอ้สัส โอ้ยเกาะแตกอะกู โอ้ เอาดิกูโจมตีดื้อๆอย่างเงี้ยแหละอะ กด skill เดิมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยติดสะกด รอบนี้ละไม่รอบนี้แหละไม่ไอ้เหี้ยรอบนี้ละไม่ ว้าโทษทีว่ะ รอบนี้ไม่หลงกลหรอกนะ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ ขอแตะเลยดิ ไปผลักไปไกล ไม่ให้พ่น อะไรไม่พุ่งไปหาหรอกนะ แต่เนี่ยของจริงไอ้น้อง อะไรกัดใครกัดใครไอ้สัตว์โอเคได้แล้วอีกหนึ่งศพอ่ะเปลี่ยนตัวมาตัวต่อไปนี่ก่อนดิตัวนี้ก่อนเลย มาเราเจอศัตรูแล้วมาโชวะ เฮ้ยเพื่อนหันมาคุยกันหน่อยดิ หันมาคุยกันหน่อยดิ หันมาคุยกันหน่อยดิ หันมาคุยกันหน่อยดีด้วยส้นตีนอ่ะมา ของจริงวันนี้ตั้งหากสีแดงไอ้น้อง อันนี้ตั้งหากนี่ เข้มกว่าด้วย ยิ่งกว่าปากกาสีม้าเอ้ยปากกาตาม้า ต่อยหน่อยดิ โอ๊ย เตะไปดิ เฮ้ยทำไมกดสีไม่ยอมกันวะ เยี่ยมเซิร์ฟนี้ ping กดอะไรไม่ยอมติดเลย ไม่เป็นไรมา ไม่ให้พ่นไม่ให้พ่นไม่ให้พ่น อะไร อยู่ทางนี้ครับอยู่ทางนี้เลี้ยวผิดทางนะอันนี้ เลี้ยวผิดทางเอ้ยไม่ถึงว่ะไม่เป็นไร หลบเลยนี่เขาเรียกว่าจุกไง งงอะดิไอสัตว์ กูแรงกว่า โทษทีน้อง โอ๊ยไม่เป็นไร พี่ให้ พี่ให้ เอาไปดิ ไม่ให้จีหรอกนะ ขอพี่จีได้คนเดียว ไปนอนซะมาหุ่นที่เล่นง่ายที่สุด พวกมึงอย่าลุมกันอย่าลุมกัน อย่าลุมกันอย่าลุมกันมา เอ้ยเอากูมาช่วยนะเฮ้ยตีกูเฉย มึงมานี่ เอ้ยเหี้ยแม่งเตะ มาดิ แรกๆกันไปดิ โอ้ยเหี้ยกูว้าวนี่เตะเขาให้ โอ้ยเหี้ยแม่งโดนแม่งต่อย โดนไปดิเฮ้ย skill ทำไมมัน skill ยังติดอยู่วะ โอ้ยเหี้ยกูก็โง่อีกแล้วไอสัตว์เอ้ยไม่เรียนรู้ ไม่เรียนรู้เลยกูไปไหนพี่ชายมานี่ก่อน กลับมาก่อน ชิบหายละ ไอ้เหี้ยไม่ทันว่ะ อ่ะเอาไปเลย กูหมุนติวติว ไอสัตว์หลับไปได้แล้วอีกหนึ่งคิวตัวต่อไปตัวที่ไม่รู้จะสู้ชาวบ้านเขาได้หรือเปล่า เฮ้ยเธอคนนั้นหรือเปล่า สู้หน่อย สู้หน่อยไอสัตว์ โอ้ย โดน ชี้แม่งหนีไอ้สัตว์เจ๊ตะกล้วยอย่ายุ่งไอ้สัตว์เอ้ยนั่นแม่ง มาดิมามึงกับกูก็ได้มาเหี้ยนั้นขยันหนีก็เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย skill นี้มันไม่ได้ผลเลยว่ะ ไอ้เหี้ยมีตัวมาเสือกอีกไอ้เหี้ย โอเค ไอ้เหี้ยคู่ต่อสู้กูเปลี่ยนไปเรื่อยๆคืออะไร งั้นกูเอามึงนะมึงง่ายสุดนะ กูได้เปลี่ยนตัวนะ จบไอ้เหี้ยเอานี่ก่อนก็ได้มะ อะไรทำอะไร อะไร อะไร <laughs> ทำอะไรมันใช้ไม่ได้ ท่านั้นอะใช้ ยี่เหมือนตัวแก้ทางเลยตัวกู โอเค อย่างน้อยเราก็เจ็ตจากัวไปได้ละไปเปลี่ยนตัวที่เราถนัดสักที let's go โอเคมา อุ้ยเฉย เอาไปก่อน ไม่ให้ไม่ให้อันเนี้ยไม่ให้ ไม่ให้อันนี้ก็ไม่ให้นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ เบเบ เชี่ยมัน เอ้ยเชย มาคอมโบใส่เรา เอ้ยจังหวะไอสัตว์เอ้ยแม่งช้ากว่าแม่ง ไอสัตว์ช้ากว่าอีกอะ โอ้ยเย้ยแต่ถึงได้ยังไงไม่รู้แต่ถึงอยู่ โอเคจังหวะนี้แหละ เฮ้ยโอ้ยมันได้ยังไง เฮ้ยมึงอย่าลุมมึงอย่าลุมมึงอย่าลุมไอสัตว์ อ๋อ วันนี้ที่เหี้ยลุมควยอะไรไอสัตว์ ห้าวไอ้เหี้ยตัวเดียวมันก็กระจอกหมาไอ้เหี้ยอะไรทำ มาดิสัตว์ อะไรทำอะไรกระโดดมาสิ เออมาดิไอ้เหี้ยรอจังหวะนี้พอดีเลยไอ้สัตว์ นรก ทำเหี้ยอะไรไม่ต้องใช้อติไอ้สัตว์ไม่ใช้ พอดีเลยเข้ามาทำเหี้ยอะไร ต่อยคุยอะไรต่อยอากาศไอ้สัตว์ต่อยอากาศไอ้สัตว์ ควายจ่อเปลี่ยนตัว <laughs> มาตัวสุดท้ายของเราวันนี้ในบรรดาหุ่นยนต์ทั้งหมด เฮ้ยเอาก็อตซิล่าอัลติมานั้นก็ได้มาจะได้สมเหมือนในหนังหน่อย ไม่ใช่มึง ไม่ได้เจ้ามึง ไป เชี่ยตัวเสือกมาอีกอะ กันไม่ได้นะจ๊ะน้องท่าเนี้ย กันไม่ได้นะจ๊ะ มาดิไอสัตว์กูรอพอดีเลยมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงอะ โอ้ยเหี้ยโดนลุม ไอสัตว์โดนไปดิ เกาะแตกนะไอสัตว์เกาะแตกนะ โอ้กด เอ้าไอ้เหี้ยกับดัก นี่ทุ่มพื้นของจริงมันอันนี้ไอ้น้อง ไม่กันเลยเหรอ โดนไปดิแรกๆกันไป กูไอ้กว่าไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยกูให้ สมทบทุนไอ้เหี้ยการศึกษา หนี สวย ไม่โดนว่ะ ชิบหายละ ถึงไหมถึงวะ <laughs> ไม่ได้ใช้อันติไอ้เหี้ยโทษทีนะน้อง จบละกันคราวนี้ มามึงกับกูมาไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ย ไปไหนล่ะไอ้เหี้ย ไปไหนล่ะไอ้สัตว์ อ้าวมาหาอย่างนี้กันไม่ได้นะจ๊ะท่านี้ อันนี้ถือว่าเป็นโบนัสให้คนดูหน่อยไหนๆมันก็จะตายแล้วจะเพิ่มบัฟหน่อยนะจะจบแล้ว ปิดฉาก ไอ้ควาย ไม่กันหนอไม่กันหนอ ไม่กันหรอ อะไรไม่ทันหรอกไอ้สัตว์ เตะใครมึงเตะใครมึง โอเคครับก็เดี๋ยวขอจบกันไปก่อนนะครับกับ Roblox กับแบบที่ชื่อว่า Kaiju Arisen นะ <laughs> ใครชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะพูดคุยกันได้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับการเล่นหุ่นยนต์ทั้งหมดใน map คราวนี้นะก็ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจกันให้ด้วยเด้อหรือถ้าใครกดแล้วสมัครแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับพวกคุณนี่แม่งหล่อจริงๆนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย